รายการเฉพาะ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
ก็วันนี้ขอแสดงความยินดีกับต้นและอุด้วย ก็วันนี้ต้นกับอุสวยที่สุดเลย อยากให้คลองรักกันให้ชั่วนิจนิรันดร แต่การคลองรักนั้นมันก็ต้องมีสูตรของใครของมัน ทุกคนก็ต้องรู้จักประนีประนอมเข้าหากัน ต้องรู้จักยอม ต้องรู้จัก อภัย ใครผิดก็อภัย ก็ขอให้ต้น มีความสุขกับครอบครัว และขอให้ต้น เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เด็กๆรุ่นหลัง ขอให้ต้นมีความสุขมากนะครับ
น้องชายผมคนนี้นะชื่อต้นเนี่ยดูแลน้องสาวของผมคนนี้ น่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตของเขา ขอให้มีความสุขแล้วกันครับ ให้เป็นอยู่ร่วมกันในครอบครัวนะครับ โอเคครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับอุ๊กับต้นวันนี้เป็นวันที่พิเศษสำหรับทั้งสองคน แล้วพี่ก็ให้แค่สามคำค่ะ เหมือนอย่างที่คนจะให้ด้วยนะคะ เสร็จทุกทีค่ะ พี่ให้คำนี้แค่นั้นค่ะ
ครับกำลังใจให้กับน้องต้นนะครับ ที่เป็นที่รักของพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับ พี่ก็มีอยู่4คำนะครับ ซึ่งรวมใจกันมาก็คือสู้งาน
สู้ชีวิตแต่ไม่คิด
สู้เมีย
เย้
สวัสดีครับผมอาเห่านะครับนี่ก็จะมาแสดงความยินดีคุณต้นนั่นเองนะครับยังไงเราก็ขออวยพรให้คุณต้นมีความสุขนะครับแล้วก็สมหวังกับทุกสิ่งในชีวิตข้างหน้าแล้วกันนะครับพี่ปุ้น
ขอให้ต้นมีความสุขมากๆมีลูกไว
ๆใช่ป่ะ
ใช่
ใช่อ๋อ
เหมือนอากับต้นครับ
อากับพี่ปุ้นดิ
อากับพี่ปุ้นครับ
ขอ3คำครับ เจ็บมา
เยอะ
มาแล้วครับ
เฮ้ยรู้จักมานานนะต้นน่ะจริงเลย
ตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่ม.2 อ่ะเมื่อก่อนก็แบบเปรี้ยวเปรี้ยวตัวเล็กๆเปรี้ยวๆหญิงเยอะปัจจุบันก็แบบทุกอย่างแบบหยุดทุกอย่าง ออกมากับเพื่อนก็ไม่ออกบ้านตลอด
ก็ดีใจกับต้นด้วยนะ ดีใจด้วยกับได้แต่งงานขอให้สมหวังครับ
ให้น้องใจเย็นขึ้นเรื่องอารมณ์ใจเย็นขึ้นนิดนึง
เต้นน้อยลงเต้นน้อยลง
บ้านนี้ก็ เฮ้ยไม่รู้อนาคตจะได้ออกมาหาเราไปวะสุดท้ายก็ขอให้น้องมีความสุขด้วยกันทั้งสองคน
บูมบูมเร็วๆนะบูมบูมอ่ะบูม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 
อะไรวะ อะไรดีสามคำอ่ะ
มันแต่งแล้วมันแต่ง
มัน
แต่ง
แล้ว
อุ้ยไม่เอาโดนลามกแอน
พูดไปเถอะสามคำให้
ไม่เอา แล้วก็เสร็จพร้อมกันเหรอลามกไปลามกไป
ไปเหอะไม่ต้องเขินหรอกแหมเขา
ไม่เอา
เมียกันแล้ว
เดี๋ยวนึกสามคำแอนพูดแล้วกันนะแอนพูดไปละ
พูดได้
ครับก็ อวยพรให้น้องต้นกับน้องอูนะครับมีความสุข มากๆหลังจากชีวิตแต่งงานไปนะครับชอบเห็นเวลาคนแต่งงานนะครับเพราะว่าเราสองคนก็แต่งกันมาได้ปีหนึ่งแล้วต้นปีนี้ก็มีงานต้นก็ยินดีแล้วก็มีความสุขมากที่เห็นน้องๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่งงานนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขในความรักของตัวเอง
แต่ขออย่างหนึ่งนะครับต้นกับอูคะอย่าเพิ่งมีลูกนะเดี๋ยวแบบไม่ทันนะอายอ่ะเดี๋ยวค่อยมีพร้อมกันนะสามคำใช่ไหมสามคำให้อูกับต้นนะครับเสร็จพร้อมกัน
เอางี้นะ
โอเค
อะไรวะ
เอามา
เอายังแป๊บนึงแป๊บนึง จะได้ติดคอวะ
ขาไป
อ๋อหมวยก็ขอให้อูกับต้นมีความสุขมากๆนะคะ
มีลูกหัวปีท้ายปี
ถือไม้เท้ายอดทอง
กระบองยอดเพชร
กูรักมึง
กูรักด้วย
ไม่ติดปากเลยปะ
ไหนวะ
ได้ปะ
3 4ก็คบกันมา50 ปีแล้วนะคะก็อยากให้พี่ๆช่วยกันอวยพรคนละเล็กละน้อยนะคะเริ่ม
ขอให้รักกันนานๆแล้วมีลูกไวๆเหมือนอย่างที่มาไวเค็มไวแต่งไวอย่างนี้นะคะ
ค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะรักกันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะ
แล้วก็ขอ3คำนะคะให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ
เอามันมัน
รักกันนะ
ขอพี่เถอะ
ก็ขอให้น้องต้นประสบความสำเร็จในชีวิตคู่นะครับก็ขอให้พี่มี3คำให้ต้นนะรวยรวยรวยโอเคครับ
โอเคครับ
ขอแสดงความยินดีกับต้นนะครับดีใจด้วยจริงๆแล้วก็ขอให้ต้นประสบผลแบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตในฐานะที่พี่เป็นพี่คนหนึ่งรักต้นเหมือนน้องคนดีด้วยจริงๆครับ
ก็ขอให้ทั้งคู่รักกันยาวนานดังสุภาษิตโบราณท่านว่าไว้ว่าให้ถือไม้เท้ายอดพองกระบองรปภครับ
ใช่นะยุ่นบองรอพอโรงแรมแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ต้องกระบองยอดเพชรงั้นก็เหลืออีก3คำที่เราต้องพูดกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ3คำที่เราจะพูดเนี้ยมีความหมายเดียวกันแต่เนื้อหาเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอะต้องไปคิดเอาเองนะครับ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อะไรวะก็แสดงความยินดีกับไม่ต้องพูดวันที่หรอกเขารู้ไอ้ ห้องมี
กูรู้ไงกูกำลังดูคอนเซ็ปต์อยู่ว่ามันวันไหนเดือน
เออเล่นอย่างนี้ดีว่ะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลย
นี่ไงเดี๋ยวมึงก็ถามเฮ้ยแล้วเจ้าสาวใครวะ
เออได้ป่ะ โอเค
เจ้าสาวใครวะสมมติว่าเจ้าสาวใครวะ
เดี๋ยวกูโดนยิงที่งานแน่ไป
ชื่ออ้ำเฮ้ยชื่ออ้นเฮ้ยชื่ออุ๊เฮ้ยถูกแล้ว
ไอ้สัตว์ลืมเลยอวยพรเนี่ยก็ยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ เพื่อนต้นกับเจ้าสาว เจ้าสาวใครวะ
เจ้าสาวชื่ออ้ำ
เฮ้ย ชื่ออ้น
ชื่ออุ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไอ้สัตว์
นะครับ ก็แสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะครับ คุณต้นกับคุณอูครับขอให้รักกันนานๆ ขอสามคำครับ
รักกันนาน
รักกันนะ
มีความสุขครับ
สามคำคิดออกยัง
ขอสามคำมึงยังไงดี
นึกไม่ออกว่ะ
อุ้ยสวัสดีครับเพื่อน ก็ยินดีกับเพื่อนด้วยนะครับ เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีนึง มีความสุขมากๆนะครับ
ครับผมก็ยินดีครับกับคุณต้นแล้วก็คุณอู๋ครับผมก็ขอให้รักกันนานๆครับ รักกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่แล้วกัน
ขอให้รักกันตลอดไปนะครับ ครับผม
ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มนะคะ ขอให้พี่ทั้งสองมีตัวเล็กเร็วๆนะคะ
รักต้องซ้ำ
ไม่มีอะไรมากกว่านี้ อยากจะอวยพรคุณต้น สั้นๆ ด้วยคำสามคำความเข้าใจชีวิตคู่จะอยู่ได้ด้วยความเข้าใจ เข้าใจซึ่งกันและกันมีความสุขชั่วช่วงชัชวาลเหมือนดอกไม้ไฟในวันขึ้นปีใหม่ แค่นี้ครับ
ดีจ้าดีด้วยนะอูกับต้น วันนี้เป็นวันสำคัญนะเป็นวันที่ทั้งสองคนได้เริ่มต้นที่จะใช้ชีวิต แล้วก็ขอให้ดูแลกันไปนานๆฝากต้นไว้ด้วยนะ ดูแลน้องอูมีหลานมาเข้าแก๊งกับพวกพี่ๆเร็วๆนะ ขอสามคำเหรอ รักจุงเบย เอาไปใช้ได้นะ
ยินดีกับน้องอูและน้องต้นด้วยนะคะ
ยินดีกับน้าอูและน้าต้นด้วยนะคะ
ขอให้มีความสุขมาก
ๆขอให้มีความสุขมาก
ๆนับจากนี้ก็ขอให้ใช้เดินจับมือกันไปด้วยกัน ขอให้ดูแลกันดีๆนะคะ มีคำสามคำจะบอก
ตามให้ทัน
<laughs> ตามให้ทัน หลานโตกันหมดแล้วนะ รีบๆหน่อย บ๊ายบาย
ยินดีด้วยนะคะกับน้าอูและน้าต้น ก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆ แล้วก็มีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็หลังแต่งงานก็ขอให้มีความสุขอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ก็ให้มีน้องด้วยนะคะ ยินดีด้วย เจ้าสาวสวย เจ้าบ่าวหล่อ แล้วก็ขอบคุณค่ะ
ให้อูกับต้นรักกันนานๆนะคะ แล้วก็ฝากต้นดูแลอูด้วยเนาะ ขอสามคำก็ เดี๋ยวตามไป
อูต้นยินดีด้วยนะ ที่ผ่านมาเราก็เห็นเพื่อนเราทั้งในช่วงเวลาที่มีความทุกข์แล้วก็มีความสุข วันนี้คิดว่าเพื่อนเราจะมีความสุขจริงๆสักทีพอได้เจอคนที่อูรักเขาและเขาก็รักอูเหมือนกัน ดีใจด้วยจริงๆ ขอสามคำเหรอ อยากมีบ้าง
สวัสดีค่ะน้องอุ น้องอุก็เป็นคนที่สวยน่ารัก ฉลาดขยันทำงานเก่งนะคะทำงานหลายที่มาก แล้วก็เป็นคน popular ด้วย แต่ก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ พี่ก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้ดูแลกันให้ดี ขอพระเจ้าอวยพรให้ชีวิตคู่นั้นมีแต่ความสุข แล้วก็เจริญยิ่งขึ้นไป มีตัวเล็กๆออกมาไวๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีจ้ามิกกี้ แต่งงานแล้วเหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะกลับไปแป๊บเดียวไปเจอแฟนตอนไหน แต่ก็พี่เห็นใน Facebook ว่าแฟนเป็นคนหน้าตาดีน่ารักเนาะเหมาะสมกันมากๆดูเด็กทั้งคู่แล้วก็ดูน่ารักเอาใจใส่กันดีก็เห็นชุดภาพพรีเวดดิ้งน่ารักทั้งคู่จริงๆเลยพี่ขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วยสำหรับน้องสองคนนะครับได้แต่งงานกันแล้วก็ขอให้รักนี้เป็นรักที่อยู่กันยาวนานจนวันสุดท้ายของชีวิตไปเลยนะครับแล้วก็ให้ทั้งคู่นะมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับลูกๆคงน่ารักน่าดูเพราะพ่อแม่หน้าตาดีทั้งคู่ยินดีด้วยจริงๆนะครับ
อุดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยมากๆเลยอะ ต้น ต้นโชคดีมากนะ ที่ได้แต่งงานกับอูอะยังไงอะดูแลเพื่อนฉันดีๆนะ รักแล้วก็เอาใจใส่มันให้เสมอต้นเสมอปลายนะรักกันนานๆ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะสามคำสั้นๆนะ อยากอุ้มหลาน บ๊ายบาย
ก็ขอให้เยามีความสุขมากๆนะคะ ก็ใช้ชีวิตคู่อย่างรอบคอบแล้วก็มีความสุขกับชีวิตคู่มากๆ ส่วนพี่ต้นก็ฝากดูแลอาอูดีๆด้วยนะคะอาอูเป็นคนดีและเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง มีความสุขกับชีวิตคู่มากๆสามคำที่จะให้รีบมีน้องนะ บ๊ายบายค่ะ
ขอให้อูกับต้นมีความสุขมากๆนะ แล้วก็ต้นอย่าลืมรักอูให้เยอะๆล่ะ
หวัดดีค่ะอุ๊หวัดดีจ้าต้น
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของทั้งสองคนแล้วนะ ครั้งแรกที่อุบอกพี่เอว่าอุจะแต่งงานพี่เอดีใจมาก ที่น้องจะได้มีความสุขสักที แล้วก็จะได้มีคู่ใจ พี่ก็ฝากต้นด้วยนะ ขอให้ต้นเนี่ยช่วยดูแลอุ ให้อภัยอุเยอะๆ บางทีอุเขาด้วยความที่เขาเป็นน้องคนเล็ก เขาก็จะมีอารมณ์ขี้งอนขี้บน อะไรบ้าง ก็ขอให้ต้นเข้าใจละกันนะ
ก็ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ที่สำคัญคือถ้ามีอะไรเราช่วยกันคิดตัดสินใจ นะ ที่สำคัญที่สุดคือถ้ามีอะไร ทำผิดพลาดกันนะ สำคัญสุดคือเราจะต้อง ให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็ขอให้น้องทั้งสองเนี่ย มี ความเข้าใจและใช้ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ประคอง
ขอให้นะอูมีน้องมาให้หนูแกล้งเร็วๆนะคะ
โอเคจ้ะขอมีความสุขเยอะๆนะคะ
ค่ะ
จ้า
ก็วันนี้เราสองคนก็ มาขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่มา ช่วย ทำให้งานแต่งเรา มีความสุขมากขึ้นครับก็อยากขอบคุณครอบครัวครับ ขอบคุณครอบครัวอุ๊ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่สาวพี่ชายที่น่ารักครับ ก็ น่ารักกับ ลูกเขยคนนี้มาตลอด น้องเขยคนนี้มาตลอด แล้วก็ขอบคุณอูครับที่อูไว้ใจแล้วก็ เหนื่อยด้วยกันมา ทำให้เติมเต็ม ให้มีความสุขมากขึ้น สัญญาว่าจะดูแล แล้วก็ ขอบคุณพ่อแม่ผมเองนะครับ น้องชายน้องสาว ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับ ขอบคุณครับ
สำหรับอุก็คงขอบคุณเหมือนต้นนะคะ ทุกๆคนที่มาร่วมงานแล้วก็ช่วยให้งานวันนี้เราเป็นวันที่มีความสุขที่สุด แล้วก็ อุเองก็ขอขอบคุณพ่อแม่ของอุแล้วก็ครอบครัวของอุและที่สำคัญก็คือขอบคุณต้นที่ ทำให้อุรู้จักความรักดีๆขอบคุณครอบครัวของเราทั้งสองคนที่ ให้เรารู้ว่าความรักดีๆเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อูก็สัญญาว่าจะดูแลกันไปเนี้ยไปจนแก่เฒ่า แล้วก็ สัญญาว่าจะพยายามทำตัวเป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ที่ดีของลูก แล้วก็ สิ่งอะไรที่ทำไปด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ก็ต้องขอโทษด้วย นะคะ ก็รักต้นนะ เราก็มีคำสามคำที่จะบอกหลาย ๆ คนนะคะ คนก็พูดให้สามคำกับเราสองคนมาหมดละ จะให้คำสามคำกับทุก ๆ คนกลับคืนไปเหมือนกัน
ขอบคุณมาก
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas. Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.